การควบคุมปริมาณงูในธรรมชาติเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากงูมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ การกำจัดงูแบบไม่ถูกต้องอาจส่งผลกระทบต่อความสมดุลของธรรมชาติได้ ทำไมงูถึงมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ ควบคุมประชากรสัตว์ที่เป็นเหยื่อ งูเป็นผู้ล่าที่สำคัญในการควบคุมประชากรของสัตว์ที่เป็นเหยื่อ เช่น หนู ซึ่งหากไม่มีงู ประชากรหนูอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร และเป็นพาหะนำโรค เป็นเหยื่อของสัตว์ผู้ล่าอื่นๆ งูเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ผู้ล่าอื่นๆ เช่น นกอินทรี พังพอน หรือสัตว์กินงูด้วยกันเอง รักษาสมดุลในห่วงโซ่อาหาร งูมีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหาร ทำให้ระบบนิเวศมีความยั่งยืน แนวทางในการควบคุมงูอย่างยั่งยืนและเหมาะสม การควบคุมประชากรงูที่เหมาะสมไม่ใช่การกำจัดให้หมดไป แต่เป็นการจัดการให้อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย โดยเน้นไปที่การลดโอกาสที่งูจะเข้ามาในพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่ และการจัดการกับงูในพื้นที่ธรรมชาติอย่างถูกต้อง หนึ่ง การจัดการสภาพแวดล้อม กำจัดแหล่งอาหาร การจัดการสภาพแวดล้อมรอบบ้านและชุมชนให้สะอาด ไม่ให้มีเศษอาหารหรือแหล่งที่อยู่ของหนู ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของงู เมื่อไม่มีอาหาร งูก็จะไม่อยากเข้ามา ทำความสะอาดพื้นที่รก งูชอบหลบซ่อนตัวในที่รกทึบ เช่น พงหญ้าพุ่มไม้ กองไม้ กองหิน การตัดหญ้าให้สั้นและจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบจะช่วยลดแหล่งที่อยู่อาศัยของงู อุดช่องโหว่ ตรวจสอบและอุดช่องว่าง รอยแตก หรือรูโพรงตามบ้านเรือนและอาคาร เพื่อป้องกันไม่ให้งูเลื้อยเข้ามาได้ ใช้กลิ่นหรือสารที่งูไม่ชอบ มีการใช้สารที่มีกลิ่นฉุน เช่น กำมะถัน น้ำมันสน หรือพริกไทย เพื่อไล่งูออกจากพื้นที่ สอง การจัดการเมื่อพบงู ตั้งสติและสังเกตจากระยะปลอดภัย หากพบงู ควรอยู่ในความสงบและถอยห่างออกมา อย่าพยายามจับหรือเข้าใกล้งู เพราะงูจะเลือกหนีมากกว่าโจมตี โทรแจ้งผู้เชี่ยวชาญ หากงูเข้ามาในบริเวณบ้านหรือเป็นงูมีพิษ ควรโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการจับสัตว์ เพื่อให้เข้ามาจัดการอย่างปลอดภัยและถูกวิธี ให้ความรู้กับคนในชุมชน การให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงูแก่คนในชุมชนมีความสำคัญมาก เพื่อให้ทราบว่าควรทำอย่างไรเมื่อพบงู การจำแนกชนิดงูเบื้องต้น และตระหนักถึงความสำคัญของงูในระบบนิเวศ สาม การอนุรักษ์ตามธรรมชาติ ไม่นำงูไปปล่อยในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม การนำงูที่จับได้ไปปล่อยในป่าที่ไม่ใช่ถิ่นที่อยู่เดิมของมันอาจทำให้งูไม่สามารถปรับตัวได้และอาจไปรบกวนระบบนิเวศของพื้นที่นั้นๆ การอนุรักษ์ห่วงโซ่อาหาร การจัดการและส่งเสริมการมีอยู่ของสัตว์ผู้ล่าชนิดอื่น เช่น พังพอน หรือนกนักล่าในพื้นที่ที่เหมาะสม ก็เป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมประชากรงูตามธรรมชาติ หลีกเลี่ยงการทำร้ายงู การฆ่างูโดยไม่จำเป็นเป็นการทำลายสมดุลของธรรมชาติ หากงูไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่คุกคามชีวิต ควรปล่อยให้งูอยู่ในถิ่นที่อยู่ของมัน โดยสรุปแล้ว การควบคุมปริมาณงูในธรรมชาติไม่ได้หมายถึงการกำจัดงู แต่เป็นการจัดการสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืนเพื่อให้มนุษย์และงูสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่เกิดความขัดแย้ง และเป็นการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศไปพร้อมกัน